ไปติดโลนมาจากโฮมสเตย์อันนี้มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
อืม
จากที่นอนที่โฮมสเตย์ที่มีการใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะจากของผู้เข้าพักหลายๆคน
เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะโลนหรือเหาเนี่ย <laughs> ติดกันโดยการสัมผัสนะคะ
อืม
ดังนั้นสรุปว่าเป็นไปได้ แต่ก็ ตัวโลนมันเป็นตัวจำเพาะเจาะจงชอบขนอยู่สองแห่ง
ค่ะตรงไหนบ้างคะ
มันไม่ชอบขนที่ผม
<chuckles>
มันชอบขนตา
อ๋อ
และขนหัวเหน่า เรามองเห็นด้วยตาเปล่าน้องต่าง มันระยิบระยับเหมือนเกล็ดอะไรต่างๆเนี่ย แต่มันไม่ตัวชัดเจนแต่เห็นว่ามันระยิบระยิบระยับของเหมือนเหาเนี่ยที่เรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
คือคุณผู้หญิงที่มาด้วยเรื่องว่า มีจุดสีดำๆอยู่ที่กางเกงใน เป็นลักษณะพิเศษของโลนเลยค่ะ ก็คือมันดูดเลือดแล้วมันก็ถ่ายสีดำๆออกมา
อืม
ที่นี่กางเกงในเนี่ยจะเป็นจุดเหมือนเชื้อราน้องต่างแต่เป็นสีดำๆ
ค่ะ
แล้วคุณผู้หญิงก็มาหาเราด้วยเรื่องว่ามีจุดสีดำๆ บางคนไม่มีอาการเนาะไอ้โลนเนี่ย บางคนก็มีคันบ้างแต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกอะไร วิธีรักษาง่ายมาก
อืม
ไอ้โลนเนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเป็นขนหัวเหน่าแล้วโกนขนทิ้งมันก็ไม่มีที่อยู่ละ แต่ขนตานี่ลำบากหน่อยนะตังนะคะ แล้วมันติดที่ขนตานี่โอ้โหก็เห็นเหมือนกันเห็นเป็นจุดๆนะคะก็สรุป
อืม
สามารถติดได้ค่ะ นะคะ โลนสามารถติดได้จากการสัมผัส
อืมอืม
เครื่องนุ่งห่มที่มีตัวโลนติดอยู่นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร